สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
โรงเรียนนายเรือนะครับขอเชิญชวนผู้ปกครองและเด็กเยาวชนร่วมงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยภายในงานนะครับมีกิจกรรมมากมายประกอบด้วยการนำเรือหลวงสระบุรีและเฮลิคอปเตอร์แบบซุปเปอร์ลิงเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับรุ่นล่าสุดของกองทัพเรือมาให้เยาวชนได้ชมการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอาทิรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกรถหุ้มเกราะคอมมานโดปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งรถฮัมวี่พร้อมติดตั้งอาวุธประจำรถและพลซุ่มยิงพร้อมอาวุธประจำการการสาธิตการปฏิบัติงานของสุนัขสงครามการจัดนิทรรศการให้ความรู้และกิจกรรมต่างๆมากมายในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ โรงเรียนนายเรืออำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับผู้ที่นำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์มาร่วมงานทางโรงเรียนนายเรือนะครับขอความร่วมมือให้นำรถมาจอดภายนอกบริเวณด้านหน้าโรงเรียนนายเรือซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกตลอดทั้งวันครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ